ภาพสุดท้ายวิวเจษร่วมเฟรมกันก่อนเลิก เดือนก่อนสีหน้ายังชื่นมื่น คอนเฟิร์มชัดเจนแล้วว่าคู่รักเลิกเงียบนั่นก็คือพระนางแห่งช่องวันสามสิบเอ็ด เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ กับวิว วรรณรท ที่ปิดฉากรักหวาน สี่ ปีเหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำ โดยเรื่องนี้หนุ่มเจษนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีปัญหาที่สะสมกันมาหลายอย่าง ทั้งสองฝ่ายนั้นก็พยายามปรับเข้าหากันแล้ว ก็ทำกันเต็มที่ทั้งสองคน แต่เหมือนว่าถ้าให้ฝ่ายหนึ่งปรับไปมากกว่านี้ มันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายมากเกินไป เป็นการเลิกลาที่มีการพูดคุยกัน ไม่ได้ทะเลาะกัน และยืนยันว่าไม่มีมือที่สาม จากที่หนุ่มเจษนั้นได้บอกไปว่าได้มีการเลิกลากันสักพักแล้ว น่าจะยังแผลสดใหม่ เพราะหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของสาววิวนั้น ก็ยังมีภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มเจษที่ถูกโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งสีหน้าเนี่ยก็ยังคงยิ้มแย้มแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายเลยล่ะค่ะ ใดๆก็คือร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ